สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับก้นลายTVหลังจากที่เราได้ห่างหายกันไปเป็นเวลานานกับเกมหน้าจอเกมนะ ในวันนี้เรากลับมาพร้อมกับเกมใหม่ล่าสุดที่จะมาทวงบัลลังก์ MOBA ประจำปี 2020 คืนจาก ROV นั่นคือ League of Legends Wild Rift นั่นเองนะครับ หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ 10 ความต่างระหว่าง League of Legends PC หรือว่าLeague of Legends LOL ในคอมกับ LOL Wild Rift หรือว่าในโทรศัพท์นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ส่วนสำหรับคนดูใหม่นะ ผมฝากกด sub ไว้ด้วย sub จะได้เพิ่มสักทีหนึ่งไว้ sub ถึงยอดที่ผมตั้งไว้แล้วเราจะมาแจกของรางวัลกันนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยพลาดข่าวสารใหม่ๆจากก้นไลน์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในคลิปนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างระหว่าง LL PC กับ LL Mobile ไปกันเลย 1. ไม่มี Inhibitor อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า Inhibitor คืออะไร Inhibitor คือป้อมที่อยู่จากป้อมถัดไปของป้อมในเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็คือป้อมนี้เอง ก่อนที่ป้อมกลางมันจะแตกนะ มันจะมีป้อมที่กั้นกลางอยู่ระหว่างป้อมข้างหน้าบ้านกับป้อมกลาง เมื่อป้อมกลางป้อมหน้าไอ Inhibitor เนี่ยแตก ถึงจะไปโจมตีป้อมกลางได้นะทุกคน บน PC เกม LOL จะมีสิ่งที่เรียกว่า Inhibitor ที่เป็นสิ่งก่อสร้างอยู่ข้างหลังป้อมระดับที่ 3 ถ้ามันถูกทำลาย minion ในเลนนั้นจะกลายเป็น super minion หรือว่า creep แบบที่โหดที่สุด get ไหมเหมือนใน ROV เลย ใน LL Wild Rift หรือว่า LL Mobile นะครับ จะเอารวม Inhibitor เข้ากับป้อมระดับที่ 3 เลยทำให้ป้อมในระดับที่ 3 เนี่ย แตกปุ๊บ minion ในเลนนั้นจะกลายเป็น super minion ทันที และแน่นอนว่าป้อมจะเกิดใหม่ไม่ได้เหมือน LL ด้วยครับ 2. จะใช้เวลาเล่นน้อยกว่า LL PC เพราะว่าอะไรนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเกม LL ของ Wild Rift หรือว่า Mobile น่ะได้มองในจุดนี้จุดเล็กๆสำหรับเกมมือถือนั่นเองครับว่าเกมมือถือเนี่ย เราไม่สามารถเล่นในเป็นระยะเวลานานได้ เพราะมันจะกินแบตเตอรี่ของเครื่องและที่สำคัญคือ มันจะทำให้เครื่องร้อนนั่นเองทุกคน เกมมือถือนั้นจะต้องใช้เวลาในการเล่นน้อยทำให้ตัวของ LL Wild Rift หรือว่า LL Mobile นั้นจะใช้เวลาในการเล่นต่อหนึ่งเกมประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับ LL PC ที่ใช้เวลาไปประมาณอย่างต่ำก็คือครึ่งชั่วโมงจนถึง 1 ชั่วโมง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตัวเกมเนี่ยหลาย ๆ อย่างต่างกันออกไปนั่นเองครับ 3 LOL Wild Rift นั้นเป็นเซิร์ฟแยกจาก LOL PC อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่า Wild Rift หรือว่า Mobile เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟแยกเพราะอะไร เพราะผู้ที่มาเปิดเซิร์ฟใน ประเทศบ้านเราหรือว่าประเทศไทยหรือว่าเอเชียอะไรพวกเนี้ยของ mobile เนี่ย มันเป็นค่ายคนละค่ายกับ LLPC นะทุกคน LOL Wild Rift จะเป็นค่าย Riot Game หรือว่าค่ายเดียวกับคนที่ทำเกมValorant ขึ้นมาที่ผมทำคลิปไปเก่าๆนั่นแหละ ส่วน LLPC จะเป็นค่ายเก่า ที่เป็นค่ายที่ดึกดำบรรพ์ที่ไม่ค่อยจะมีอะไรพัฒนาให้ดีไปกว่านี้แล้วแหละเนาะ <laughs> นั่นก็คือค่าย Garena ที่เรารู้จักกันใน Garena หัว จุดๆนะครับทุกคน แปลว่าผู้เล่นทั้ง2แพลตฟอร์มทั้ง mobile แล้วก็ใน PC เนี่ยจะไม่มีวันได้เจอกันเด็ดขาดอย่างแน่นอนเลยทุกคน เพราะมันคนละเซิร์ฟเวอร์คนละแพลตฟอร์มกันเลยเนาะมันจะไม่เจอโดยฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปแพ้ PC และถ้าต้องการเล่นทั้งคู่จำเป็นจะต้องมี 2 ID แยกกัน เพราะว่าคนละค่ายกันนั่นเองทุกคนเราไม่สามารถเอารหัสที่มีตัวละครหลักหรือว่า พวก skin ที่เราซื้อไว้ใน PC เนี่ยมาเล่นใน mobile ได้เพราะมันคนละค่ายกันมันคงจะไม่ co ให้เราใจดีขนาดนั้นหรอกนะ เหมือนกับคอมเมนต์ของคนคนหนึ่งที่ได้ถามไว้ว่า นายจิวนิวเฟสอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้จะอ่านถูกไหมนะ skin อะเอาของ PC มารวม ด้วยไหม ถ้า ไม่อยากเสียตังค์ซ้ำซ้อนแบบเป็นสิทธิ์ของคนเล่น L แล้วค่อยแยกออกทีหลังอะไรงี้ แต่มีคนที่มาคอมเมนต์หรือว่า The Game Room หรือว่าอาจจะเป็นเพจใดเพจหนึ่งนะครับ บอกไว้อย่างชัดเจนว่าแยกจ้า เป็นตังทลายคูณ 2 <laughs> ก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ต้องซื้อใหม่นั่นเองครับ แต่ว่าราคามันถูกนะ ราคามันถูกกว่าของ RoV เยอะเลยแหละ เดี๋ยวค่อยไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรที่พัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไป 4 แชมเปี้ยนตัวเดียวกันใน LOL Wild Rift มี skill ที่แตกต่างจากแชมเปี้ยนตัวเดียวกันที่อยู่บน LLPC อย่างที่ทุกคนรู้กันมาว่ามันคนละค่าย โดยฉะนั้นมันจะต้องทำอะไรให้แตกต่างกันอยู่แล้ว เพื่อไม่เป็นการซ้อนทับเรื่องลิขสิทธิ์กันอยู่นะครับทุกคน สังเกตได้จากคลิปเปิดตัวของ Ultimate ของ อาเช ผมไม่รู้นะว่าอ่านถูกไหมอาเช ก็ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ใน LOL Wild Rift นั้นสามารถควบคุมทิศทางได้ ซึ่งใน LOL PC อาเช จะใช้ Ultimate โดยไม่สามารถควบคุมทิศทางได้นะครับ ก็คือยิงไปตรงๆ ก็จะตรงเลย ยิงไปทางนู้นก็ไปทางนู้น ยิงไปทางนี้ก็ไปทางนี้ แต่ใน mobile เราสามารถควบคุมทิศทางได้ แต่มันไม่ได้แบบบอกว่าเราต้องเทพขึ้นนะ ควบคุมทิศทาง เพราะถ้าเราควบคุมแล้วมันไม่ไปโดน มันก็ไม่ตายหรือมันก็ไม่เจ็บอยู่ดีนั่นแหละทุกคน 5 LOL Wild Rift มีแชมเปี้ยนไม่เท่า LOL PC อย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นคนละค่ายที่มาทำใน mobile ดังนั้นถ้าเอามาตัวละครมาทั้ง 146 ตัวจาก LOL PC มันคงจะเป็นการซ้อนทับลิขสิทธิ์อย่างแน่นอนครับทุกคน ด้วยการที่ LOL Wild Rift นั้นสร้างขึ้นใหม่โดยที่เริ่มจากศูนย์ทำให้แชมเปี้ยนยังมาไม่ครบเท่ากับใน PC อ้างอิงจากประกาศในตอนที่เปิดให้เล่น LOL Wild Rift จะมีทั้งหมด 40 ตัว ในขณะที่ PC มีทั้งหมด 146 ตัวละครนั่นเอง ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมี 40 ตัวหรือว่า 41 ตัว เหมือนได้ยินมาคร่าวๆว่ามันเพิ่มมาแล้วเป็น 41 ตัว โดยในตอนนี้แต่ละตัวมันจะมีภารกิจหลักๆ ให้ทำอยู่ เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายนอกรอบก็แล้วกัน ถ้าทุกคนสนใจก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ว่าอยากให้อธิบายตัวละครไหนบ้าง แล้วก็ skill ตัวละครไหนบ้าง เพราะผมได้ไปลองเล่นมาแล้ว แต่มันเล่นยากไหมก็ไม่ยากหรอก แต่ว่ามัน เหมือนเราต้องลาดคีย์ว่ะทุกคน อ๋อ ผมนึกออกแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำให้ ทำคลิปอธิบายว่าเราควรจะเล่น LOL Wild Rift หรือว่า LOL Mobile เนี่ยยังไง เพราะมันการเล่นมันจะต่างกับ ROV นะครับ แต่มันก็คล้ายๆบางส่วนแหละ 6 ไม่มีป้อมข้างๆ Nexus แต่ Nexus สามารถยิงเลเซอร์ได้แทน จากที่ผมบอกไว้แล้วนะครับว่า Nexus ก็คือป้อมกลาง ถ้าโจมตีป้อมกลางนี้แตกก็คือฝ่ายที่โจมตีแตกจะชนะทันที โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าใน PC เนี่ยมันมีป้อมล้อมรอบป้อมกลางอยู่ ต้องทำป้อมนั้นให้แตกก่อนถึงจะตีป้อมกลางได้ เพื่อเกมที่รวดเร็วใน LOL Wild Rift หรือว่า Mobile นั่นเองจะไม่มีป้อมป้องกัน Turret แต่ในทางกลับกัน Nexus จะยิงเลเซอร์อันรุนแรงเพื่อป้องกันตัวเองได้ ก็คือป้อมกลางมันสามารถยิง damage ทำ damage ต่อศัตรูที่มาโจมตีมันได้นะครับ ก็คล้ายๆกับใน .A ปะใน Dota ที่ไม่ใช่ Dota ออนไลน์อะครับ Warcraft ปะวะ ใช่ Warcraft <laughs> 7 ไอเทมในเกม LOL Wild Rift แตกต่างจาก LOL PC ซึ่งแม้จะยังไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าไอเทมในเกม LOL Wild Rift มีกี่ชิ้นแล้วชิ้นไหนมีข้อมูลยังไง นอกจากผู้ที่จะเข้าไปเล่นแล้วนำข้อมูลมาเผยแพร่ เพราะตอนนี้เขาได้เปิดเซิร์ฟเมื่อวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 เรียบร้อยแล้ว แต่ คนที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้เข้าไปทดลองในการเล่น Closed Beta ครั้งนี้ ซึ่งผม ก็เป็นหนึ่งในผู้ทดลองนั้น ถามว่าได้ไปเล่นมาแล้วแล้วรู้สึกยังไง ผมอธิบายไม่ถูกอะทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนไปดูหลายๆช่องเขาคงจะอธิบายไว้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้ว แต่ไม่ได้เล่น คือเหมือนเขาสุ่มอะครับว่าจะเลือกใครมาทดสอบในคอร์ส beta ของเขา ซึ่งมันเลือกน้อยมาก แล้วส่วนใหญ่ที่เลือกจะเป็นยูทูบเบอร์ผมไม่รู้นะว่าทำไมส่วนใหญ่เลือกยูทูบเบอร์หรือเพราะอยากให้เกมเป็นที่โด่งดังในภายภาคหน้า อาจจะเป็นไปได้นะครับ มันจะมีไอเทมน้อยกว่าใน PC อย่างแน่นอน เพราะว่า PC ก็เนาะต้องสู้เยอะยาวนานอะต้องใช้ไอเทมเยอะอย่างแน่นอนนะครับทุกคน รวมทั้งไอเทมบางชิ้นยังมีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนไปด้วย เช่น รองเท้าใน Wild Rift ทุกคู่จะมี skill ที่สามารถกดแล้ววิ่งเร็วแบบ Rune Predator หรือ ยูมุ ผมไม่รู้นะว่ามันอ่านถูกไหม YOUMUU ยูมุก็แล้วกันเนาะ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ที่ทำให้เมื่อไม่ได้ต่อสู้จะเคลื่อนไวขึ้นแทน ไอเทมรองเท้าทั้งหมดสามารถกดและวิ่งเร็วได้เหมือน Run Predator ได้ cooldown ทั้งหมด 60 วินาที ยูมุ Ghost Blade ผลเปลี่ยนเป็นถ้าไม่ได้อยู่ในการต่อสู้จะวิ่งเร็วขึ้น Redemption กดครั้งเดียวใช้ทันที กดค้างจะเลือกทำตำแหน่งใช้ได้นะครับ 8 LOL Wild Rift Level จะตันอยู่ที่ 15 อย่างที่ทุกคนได้รู้ในข้อแรก ๆ อยู่แล้วว่ามันใช้เวลาเพียงแค่ 15-20 นาทีในการเล่นเพื่อจบเกม โดยฉะนั้นถ้าเลเวลที่มันเท่ากับ PC ที่มีเลเวลสูงถึง 18 เลเวล คงจะต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงเลเวล 18 แล้วกว่าจะออกไอเทมครบกว่าจะต่อสู้กันได้อย่างสนุกสนาน มันคงจะนานนะครับทุกคน แต่สำหรับบนมือถือแล้วมันสูงแค่เลเวล 15 เท่านั้นทำให้ตัวเกมเนี่ยดำเนินไปไวมาก เพราะ damage อะไรก็จะถูกปรับสเกลไวขึ้นนั่นเองครับ 9 LOL Wild Rift จะอัพ skill ได้สูงสุดทั้งหมด 4 skill เท่านั้น จากที่บอกกันแล้วนะครับในข้อที่ 8 ว่าเลเวลสูงสุดจะอยู่ที่ 15 เลเวลทำให้แต้มในการอัพ skill จะมีอันดับที่น้อยลง ด้วยเหตุนี้ skill ธรรมดาจะอัพได้มากที่สุดก็คือ 4 เลเวล และ ultimate อันดับอัพได้มากสูงสุด 3 เลเวล ก็คือถ้าให้พูดง่ายก็คือ skill อื่นจะอัพได้ทั้งหมด 4 ครั้ง ซึ่งต่างจาก skill ที่ 4 ที่เป็น skill ที่มีชื่อว่า ultimate ของแต่ละตัวอัพได้สูงสุดทั้งหมด 3 ครั้งนั่นเองทุกคน ก็คือ4คูณ3ได้ 12 บวกอีก 3 ก็เป็น 15 โอเคไหมครบแล้วใช่ไหม การที่เลเวลของ skill ตันไวขึ้นจะทำให้ damage ของ skill แต่ละ skill เยอะขึ้น โดยเฉลี่ยทำให้ตัวเกมเนี่ยมันไวขึ้นนั่นเองครับทุกคนเพื่อไม่ล่าช้าเพราะว่าโทรศัพท์มันก็ร้อนนะมันใช้สเปคค่อนข้างจะสูงกว่า ROV เดี๋ยวผมจะมาบอกนะสเปคท้ายคลิปก็แล้วกัน แล้วสุดท้าย LOL Wild Rift ไม่มีระบบ Turret Plate บน LOL PC จะมีระบบที่เรียกว่า Turret Plate โดยป้อมใน PC นั้นจะมีโล่หลายอัน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าเวลาเราโจมตีใน PC เนี่ยมันจะมีโล่ป้องกันป้อมไว้หลาย ๆ อันนะ ต้องโจมตีโล่ให้แตกก่อนถึงจะโจมตีป้อมภายในเอกได้นะครับทุกคน ยิ่งป้อมถูกโจมตีโล่จะยิ่งหาย และเมื่อโล่หายไป ป้อมจะอึดขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งเมื่อโล่จะแจก เมื่อโล่หายเนี่ยเราจะได้รับเงินนะสำหรับผู้ที่ทำโล่พังนั่นเอง กับผู้เล่นที่อยู่ระแวกนั้นด้วย สำหรับ LOL Wild Rift มันไม่มีระบบนี้นั่นเองครับทุกคนทำให้ป้อมเนี่ยถูกทำลายได้ไวขึ้นมากกว่าในคอม แต่มันมีข้อแตกต่างกับ ROV ที่ผมได้ไปศึกษามานะครับทุกคน ROV มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรวะสลับเลนหรือว่าเคลื่อนย้ายเลนได้นั่นเอง แต่ LOL ใน patch ปัจจุบันนะ มันสลับได้ยากมาก เพราะอะไร เพราะป้อมแตกไวมากครับ ด้วยเหตุที่ป้อมแตกไวเราไม่สามารถทิ้งป้อมได้ หรือถ้าเราทิ้งป้อมไปเราจะต้องมีให้มีเพื่อนเนี่ยมาสลับมาอยู่ตำแหน่งแทนเราไม่นั้นเมื่อศัตรูเข้าป้อม มันโจมตีไม่กี่ทีนะทุกคนมันแตกไวและศัตรูจะได้เงินในปริมาณที่เยอะมากด้วย โอเคไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะมือถือสเปคขั้นต่ำ CPU อยู่ที่ 1.2 GHz หรือ 4 core RAM 2 GHz Storage ก็คือหน่วย ความจุในขณะนั้น 1.5 GB ถึง 1.8 GB สำหรับตัวเกมนะ แล้วก็เวอร์ชั่นของ Android จะต้องเป็น 4.0.3 ขึ้นไป ผมมั่นใจว่าทุกคนเล่นได้อยู่แล้วครับใน Android เพราะเวอร์ชั่นมันต่ำมาก ในปัจจุบันมันเป็น Android เท่าไหร่แล้วอะผมไม่รู้อะแต่ว่ามัน Android เยอะแล้วแหละ ส่วน iOS เวอร์ชัน8 ขึ้นไป iOS ทุกคนก็สามารถเล่นได้ เพราะในปัจจุบันมันมี iOS 14 มาแล้วถูกไหมอะ ถ้าผมไม่รู้ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เพราะผมอ้างอิงมาจาก iOS 14 ของ Bionic จาก iPad ล่าสุด iGen ล่าสุดเนี่ยที่ออกมา ส่วนสเปคที่เขาแนะนำไว้ที่แบบมันเหมาะสมไม่กระตุกอะไรแบบนี้ก็คือ CPU 1.6 GHz หรือว่า 8 core RAM 2-3 GB ถ้าให้ผมแนะนำมันไม่ค่อยมี RAM 3 GB ครับ ส่วนใหญ่มันจะปัจจุบันจะมี RAM 4 GB ทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำโทรศัพท์ภายหลังนะว่าโทรศัพท์ไหนมันเล่นได้เหมาะสมบ้าง หน่วยความจำก็คือ 1.5 GB ถึง 12 GB Android เวอร์ชัน6 ขึ้นไป iOS เวอร์ชัน9 ขึ้นไป เวอร์ชันของ Android กับ iOS จะไม่สัมพันธ์กัน แต่ทำไมเวอร์ชันสูงมันจะดีกว่า เพราะมันจะใช้ในการประมวลผลที่ดีกว่านั่นเองครับทุกคน ในปัจจุบันผมมั่นใจว่าส่วนใหญ่จะมีเวอร์ชัน Android 10 แล้ว ส่วน iOS น่าจะมีเวอร์ชัน9 ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งโทรศัพท์ด้าน Android แล้วก็ iOS ขยันออกมาใหม่ๆ เยอะแยะไปหมดเลย โอเควันนี้ก็ ขอ ทำการจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ที่จริงแล้วมันก็จะมีอีก 5 หัวข้อย่อย5หัวข้อย่อยนะที่ผมได้ศึกษามาแต่เดี๋ยวผมจะทำในคลิปถัดไปก็แล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้มันคงจะยาวแล้วแหละ ผมไม่อยากให้คนดูอดทนกับเสียงอันวิดวิวของผมนานนะ หากว่ามีข้อผิดพลาดแต่ประการใดก้นลายก็ขออภัยไว้ณจุดนี้ด้วยนะครับ หากว่าถ้าชอบการทำคลิปแบบนี้ของกับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพิ่งกิน ชาบูมา Subscribe อย่างเดียวเลยกู และคอมเมนต์หากมีข้อเสนอแนะ หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมเนี่ยนะครับ ผมจะได้เอามาทำในคลิปถัดๆไปเพื่อคนดูสนุกนั่นเอง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ